คุณศรีอรุณ หนุ่มชาวลาวในแคนาดา ที่หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เมตตาช่วยชีวิตไว้ บันทึกจากการสาธยายของท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม คุณศรีอรุณเป็นหนุ่มชาวลาว อพยพไปอยู่ที่แคนาดา พักอาศัยอยู่ที่เมืองน้ำตกไนแองการา รัฐออนแทรีโอ ชายแดนแคนาดากับสหรัฐอเมริกา เป็นญาติคนหนึ่งของคุณแอนนาคูสกุล โยมอุปถากของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ในระหว่างที่หลวงพ่อเผยแพร่ธรรมะอยู่ที่ประเทศแคนาดา ในค่ำวันหนึ่ง ญาติพี่น้องของคุณศรีอรุณ โทรไปหาคุณแอนนา ซึ่งพักอยู่ที่เมืองแอดแมนตัน รัฐอัลเบอร์ตา ระยะทางห่างกันราว สองพันแปดร้อย กิโลเมตร เพื่อนิมนต์หลวงพ่อ ขอให้ไปส่งวิญญาณ เนื่องจากคุณศรีอรุณถึงแก่ความตาย เกิดอุบัติเหตุขับรถชนต้นไม้หลังกลับจากการล่าสัตว์ในเขตอินเดียแดง เนื่องจากระแวกนั้นไม่มีพระสงฆ์ไทยเลย หลวงพ่อก็ตอบกลับไปว่า ถ้าไปส่งวิญญาณหรือนิมนต์ไปเผาศพจะไม่ไป แต่ถ้าไปช่วยคุณศรีอรุณให้ฟื้น หลวงพ่อจะไป ทำให้ญาติพี่น้องของคุณศรีอรุณดีอกดีใจกันใหญ่ ในที่สุดหลวงพ่อวิริยังก็ตอบรับ แต่หลวงพ่อไม่ได้เดินทางไปด้วยตนเอง ได้เมตตาใช้กระแสจิตถอดกายทิพย์ไปช่วย ปรากฏว่าเห็นคุณศรีอรุณโดนอินเดียแดงเอาชีวิตไปจริงๆ ข้ามน้ำขึ้นเรือไป หลวงพ่อก็ตามไปจนพบ มีการเจรจากัน ในกระแสจิตหลวงพ่อได้บอกกับอินเดียแดงว่า นายศรีอรุณเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อมาขอชีวิตคืน ฝ่ายอินเดียแดงก็ตอบว่า นายศรีอรุณประมาท เขาปัสสาวะรดหัว เขาให้ชีวิตคืนไม่ได้ อินเดียแดงโกรธมาก จึงใช้พลังจิตสู้กัน ในที่สุด อินเดียแดงก็ยอมปล่อยชีวิตคุณศรีอรุณกลับคืนมาให้หลวงพ่อ ก่อนที่จะกลับคืนสู่ร่างเดิม หลวงพ่อวิริยังได้บอกคุณศรีอรุณว่า ให้จำหลวงพ่อไว้ว่าหลวงพ่อชื่ออะไร แล้วส่งวิญญาณเข้าสู่ร่างเดิม ต่อจากนั้นมาคุณศรีอรุณก็ฟื้น ซึ่งเขาหมดลมหายใจตั้งแต่ราวหกโมงเย็น ต่อมาเช้าวันรุ่งขึ้น ก็มีญาติพี่น้องโทรศัพท์ไปแจ้งคุณแอนนาด้วยความดีใจว่า คุณศรีอรุณฟื้นแล้ว ไม่ตายแล้ว หลังจากนั้นคุณศรีอรุณก็เดินทางไปกราบหลวงพ่อ และได้ลงสมัครเรียนสมาธิกับหลวงพ่อจนจบหลักสูตร ในวันสุดท้ายของการเรียน มีการกล่าวแสดงความรู้สึก คุณศรีอรุณได้กล่าวกับเพื่อนร่วมรุ่นว่า เขาได้ชีวิตกลับคืนมาเพราะหลวงพ่อวิริยังช่วย ทำให้ชาวต่างชาติที่ได้ฟังเรื่องนี้ ถึงกับตกตะลึงและอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง ต่างพากันบอกต่อและมาสมัครเรียนสมาธิกันมากมาย ท่านเจ้าประคุณเมตตาสรุปในตอนท้ายว่า หลวงพ่อเล่าว่า ถ้าอยู่เมืองไทยจะทำแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งนับว่าเป็นความเมตตาอย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร มีต่อศิษยานุศิษย์ในครั้งนั้น บันทึกเพิ่มเติม คุณศรีอรุณชอบการล่าสัตว์ ซึ่งได้รับใบอนุญาตถูกต้องจากทางการ ในวันเกิดเหตุนั้น ได้ไปล่าสัตว์ที่พื้นที่เก่าของชาวอินเดียแดง ปรากฏว่าล่าสัตว์ไม่ได้เลยสักตัว เมื่อปวดปัสสาวะ จึงจอดรถลงไปปัสสาวะในป่าข้างทาง พลางก็คิดไปว่า อินเดียแดงหวงสัตว์ น่าจะปล่อยให้สัตว์ออกมาบ้าง เพื่อให้เขาล่า หลังจากนั้นเขาก็ขับรถกลับบ้าน จนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว และภายหลังจากหลวงพ่อวิริยังช่วยชีวิตแล้ว เขาได้เลิกล่าสัตว์ นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บันทึกและสรุปจากการสาธยายของท่านเจ้าคุณ พระราชปัญญาวชิโรดม ให้แก่ผู้ร่วมพิธีกฐินสามัคคี ณ วัดป่าเวรุพัฒน์ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดต่อโดยมนชัยเทียนทอง